งั้นพวกตัวเหี้ยทั้งหลายมันจะเขมือบเรานะครับ แล้วกูลืมเอาเก็บเสียงมาด้วยประเด็นอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความสะอาดตึกกันนะครับ โอเค สิ่งที่เราจะต้องเลือกเลยก็คือ ปืนลูกซอง เออ นะครับ โอเค ต้องเลือกปืนลูกซองแล้วก็เอาอะไรเดีย อ่า ปืนสกา โอเค นะครับ ประมาณนี้แหละผู้ชม ส่วนกระสุน ลูกซองเราต้องเลือกเจาะเกาะนะครับ อ่า แล้วก็ไปเริ่มเล่นกันเลยนะ ในนี้มืดจังเลยฮะ เฮ้ย โอ้โห ประมาทไม่ได้ครับผู้ชมตอนนี้มีตัวเหี้ยบุกมานะครับ เราต้องทำการกำจัดพวกมันนะครับ ไม่งั้นพวกตัวเหี้ยทั้งหลายมันจะเขมือบเรานะครับ แล้วกูลืมเอาเก็บเสียงมาด้วยประเด็นอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย อย่าฟื้นมา อย่าฟื้นมา เฮ้ย อย่าเข้ามา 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 เฮ้ย เออ เออ ยัดเข้เฮ้ย ช่วยกูด้วย ถ้าเกิดแม่งเล่น multiplayer ได้นี่น่าจะมันนะผมว่า เอ้ย เออ เหี้ยมืดอะ เออ เออ เฮ้ย โอ้โห ลุมกูเต็มเลย ยิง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 เออ สวย เอ้ย ช่วยกูด้วย พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยเอ้ย เดี๋ยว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  สมองก็จุยไป โอ้ เขี้ยวกูโดนแดกไอ้สัตว์ โอเค นะครับ ไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เยอะจังเลยนะครับเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสี่สิบกว่าตัวเนี่ยผู้ชมแล้วผมอยู่ตัวคนเดียวอ่ะนะ เออ เข้ามานั่นแหละ เฮ้ย เต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยว สวย เอ้ย เออ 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 เอ้ย ใครก็ได้ช่วยกูที ลืมไปว่าเกมนี้มันเล่นได้แค่คนเดียวนะ อ้า ช่วยกูด้วย เดี๋ยวเดี๋ยว เออ หัวขาดไป เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยมากันเป็นแก๊งเลยว่ะไอ้สัตว์นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ อ่า เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ขอร้องอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เฮ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เหี้ยมากันเป็นหมูเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เออ นั่นแหละ สวยเอ้ย ขอร้องล่ะกูว่าอะไรอย่าตามกูมาเลยเออ สวย เออ เหลือไม่กี่ตัวละอืม อ่าเอ้ย โอเค เออ เหลือตรงไหนอีกวะอ้าวตายหมดแล้ว โอเค อ่าสองร้อยโอเค ไปเริ่มกันนะครับ เออ เอ้ย คือปืนกลข้อดีคือมันแบบกระสุนเยอะนะครับ โอ้ไอ้เหี้ยเครื่องกูเรียบร้อยกระตุกเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่แปลกหรอกว่าแม่งทำไมกระตุกไอ้เหี้ยมากันเยอะขนาดเนี้ย เจ้าพุทโธ ขอร้องแต่เหยียดเม เดี๋ยวนะ มากันก็เกรงใจกูบ้างไอ้เหี้ย เฮ้ย เออ ถีบ เออ ถีบนั่นแหละ เดี๋ยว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  อือหายวางไปทีนี้ แหละนะ ยา นั่นแหละ เข้ามา กูคือแรมโบ้ What the fuck? เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูดูแรมโบ้เยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ขยันมากันเหลือเกิน เดี๋ยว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 ตาเดียวตาเหยียดเม เอ้ย เต็มเลยเต็มเลยนั่น เออ ผมเริ่มรับมือมันไม่ไหวแล้วนะครับ มากันทีนึงมาก็เยอะนะ เออนั่นแหละ เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมดเดี๋ยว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 เฮ้ยกระสุนหมดเดียวไม่ได้ไม่ได้กระสุนหมด เออนั่นแหละสวย อืม นะครับ เรียบร้อย โอ้โห นี่คุณพี่วิ่งมากันกี่ตัวครับเนี่ย เดี๋ยว มึงด้วยนั่นแหละ เออ เอ้ย อ้าวยิงหมดไม่สนลูกใครนี่แหละกู กูคือแลมโบ้ยังไงล่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละ เจอลูกปืนกูหน่อยไหมพวกมึงอะ <laughs> ไอสัตว์โม้ยนั้นขาดคำเลยกู หากชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดการรับชมใหม่ๆสำหรับคลิปนี้หรือคลิปหน้านะครับเฮ้ยสำหรับคลิปนี้ดิเหี้ยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย